กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 143 ประจำเช้าวันอังคารที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารจะเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ รายการที่ 2 นะคะ ปี 2507 นะคะ หลวงปู่ฟั่นค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 2532 นะคะ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นหลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรค่ะ รุ่นแรกค่ะ หลวงปู่หมุน ทิตะสีโร ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นเจริญพรนะคะ ปี 2536 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นพระกริ่งนะคะ พระกริ่งค่ะรายการที่7นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะรายการที่8ค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณค่ะรายการที่9ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะรายการที่10ค่ะ ปี2478นะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ รายการที่10นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11เป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ พ่อฉุยวัดคงคารามค่ะรายการที่11นะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ รายการที่11ค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะรายการที่12นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะรายการที่14ค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพ่อท่านเขียววัดหลงบนนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะรายการที่15นะคะปี2513นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ โทษทีค่ะรายการที่17ค่ะ17เป็นเหรียญอาแปะลงสีนะคะเซียนแปะลงสีค่ะรายการที่17นะคะปี2519ค่ะ2519นะคะ เซียนแปะลงสีรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะรายการที่18นะคะปี2519ค่ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ